ป๊อบขายดีโกอินเตอร์บุกอินโดนีเซีย EP 1 ครั้งนี้เป็นการออกบูธครั้งแรก และเป็นการออกบูธครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซียเลยค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก พอไปถึงสนามบินก็มีเรื่องให้ลุ้นตลอดของที่โหลดมาไม่ผ่านค่ะ แต่สุดท้ายก็ผ่านออกมาด้วยดีนะคะ พอถึงอินโดนีเซียก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าประเทศอินโดนีเซียมีประชากรเยอะมาก ถ้านึกภาพง่ายๆ ก็คือประชากรเยอะกว่าประเทศไทยประมาณ 4 เท่าค่ะ มากกว่า 300 ล้านคน ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วย ครั้งนี้ต้องขอบคุณ partner ของเราบริษัท iBooming ที่เห็นสินค้าของเราเหมาะกับประเทศอินโดนีเซีย เพราะว่าเป็นผลไม้ฟรีซดรายนั่นเองค่ะ ตอนแรกเราก็กังวลว่าเขาจะชอบกันไหม แต่ดูค่ะ ให้คะแนน 10 เต็ม 10 มาทุกคนเลย พนักงาน iBooming น่ารักมาก นี่ก็คือบรรยากาศที่เราถ่ายรูปร่วมกันนะคะ แต่ต้องขอโทษทุกคนด้วยของที่ถือไปไม่พอให้สำหรับทุกคน เพราะว่าพนักงานมีมากกว่า 200 คนเลยค่ะ พอถึงตอนเย็นเราก็ไปทานอาหารพื้นเมืองของอินโดนีเซียนะคะ เรียกว่าปาดังนั่นเองค่ะ อร่อยมาก พอทานข้าวเสร็จตอนเย็นเราก็มาจัดบูธกันเตรียมตัวที่จะโชว์สินค้าพรุ่งนี้เช้าค่ะ บูธของเราเป็นบูธแรกเลยค่ะ มาดูกันว่าหลังจัดเสร็จจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ บรรยากาศหลังจากที่เราจัดเสร็จนะคะ ยังจัดบูธไม่เสร็จเลยคนก็เริ่มมาเต็มแล้วค่ะ งานที่เราไปเป็นงานประกาศรางวัลสำหรับคนดังอินโด มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์ ดาราเซเลบมาเดินกันเพียบเลยค่ะ ในงานมีคนดังมาเดินมากกว่า 600 คน และบูธของเราก็เป็นบูธหนึ่งเดียวจากประเทศไทยค่ะทุกคน คนให้ความสนใจบูธของเราเยอะมาก สินค้าตัวอย่างที่เราเตรียมไป 500 ซองไม่พอเลยค่ะ หมดภายใน 1 ชั่วโมงครึ่ง ยังไม่พอเซเลบคนดังเดินเข้ามาบูธเราเยอะมากอยากให้ผลิตแบรนด์ให้ มีใครอยากรู้ไหมคะว่าเซเลบคนดังมีใครบ้าง รอติดตาม EP 2 นะคะ